อ่ะพูดแน่นอน100%เลย
จริงครับ
จริง
เอาอะไรมายืนยัน
อ่ะพูดแน่นอน100%เลย
จริงครับโอเคโอเค เอาเข้าไปแล้วอ่ะ เข้าเล่นปะ
ไม่มันหอนไม่มันหอน
เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
เมื่อไหร่ที่ลูกค้ากำลังค้นหาใช้
ทุกสิ่งที่เป็นตัวเธอ ดูงดงามไปทุกอย่างเลยฉันเมื่อสบตาเธอ มันละเมอเมื่อได้เจอกันดูเธอ จะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น อยากรู้จักเธอ แค่จ้องมองแค่จ้องมองตาหา สัมผัสเธอ ใจละลายมันละลายพลันดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่ยามเธอสาย เซ็กซี่ออกปานนั้น ใจฉันมันเตลิด เห็นเธออยู่ในฝัน ใจฉันชวนระเบิด เซ็กซี่ออกปานนั้น ใจฉันมันเตลิด เห็นเธออยู่ในฝัน ใจฉันชวนระเบิด ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่ยามเธอสาย
Nuestro cerebro se hundía como no lo había hecho nunca. Y con él todos nosotros.
Soy Gandía. He conseguido liberarme. Estáis solos.
The Pepsi Black. No sugar, no regrets. But it's exciting.
เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
เมื่อไหร่ที่ลูกค้ากำลังค้นหาใช้ Google Ads โฆษณาสินค้าและบริการของคุณให้ถูกที่ถูกเวลา
และสองดาวยังเป็นแสงอันงดงามให้แก่กัน
ไม่พลาดทุกโอกาสจากลูกค้าที่กำลังสนใจด้วย Google Ads
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสมันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราวรักใครกี่คนก็ปวดร้าวฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว เฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปผ่านเสียง auto-tune ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยฉันน่ะแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายกว่าวันนั้นก็คงไม่นาน ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อยเธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ รักเอ๋ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันที ทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกที่เศร้ามองอารมณ์รักเอ๋ยรักรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอยใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันน่ะแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายกว่าวันนั้นก็คงไม่นาน ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไม่เท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อยเธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ ฉันน่ะแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายกว่าวันนั้นก็คงไม่นาน ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไม่เท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อยเธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
First blood.
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดแต่เป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝัน
คงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดแต่เป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง ก็ไม่รู้อะไรนำพาให้ฉันมาเจอเธอผู้ชายที่เซอร์เซอร์แต่เธอก็ยังมองเป็นคนธรรมดาไม่มีละบีเอ็มแต่เธอจงใจเย็นไม่นานก็คงมีเธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดินในนาอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชินกูเดินมาคนเดียวไม่มีแก๊งไม่มีทีมแรปเปอร์ที่กระจอกแต่สักวันกูจะปีนให้เธอเป็นหนึ่งในใจตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ตแต่เธอก็ไม่คิดจะถอดใจไม่รู้ว่าวันไหนใครจะจากไปถึงทางจะไม่เข้าเหมือนกับหลอดไฟสัญญาว่าชีวิตเธอจะปลอดภัยไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเพียงเธอตลอดไปตลอดใจ มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง
แม้นจะนานเท่าใดแต่ใจจะไปหาแม้นว่าไกลเท่าใดเพียงเธอคะนึงหาแม้นว่าเธอจะมีใครแต่ใจคงใฝ่หาแม้นว่าฉันจะอดตายแต่ใจไม่เหนื่อยน้องเป็นสาวเหนือสูงเรือลิบเลี้ยวลมเหนือพัดเปลวลอยเลี้ยวบนดอยพี่เป็นหนุ่มน้อยยังเคยเฝ้าคอยอยากจะเห็นดาวน้อยล่องลอยลงมามีผู้หญิงเป็นร้อยและมีชายเป็นหมื่นแต่เธอแต่ไม่เหมือนคนอื่นฉันได้เขียนความคิดลงไปในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่เธอใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งภาพที่คิดไว้คงจะเป็นแค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยและมีชายเป็นหมื่นแต่เธอแต่ไม่เหมือนคนอื่นฉันได้เขียนความคิดลงไปในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่เธอใจสะอาดให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมละมั้งภาพที่คิดไว้คงจะเป็นแค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบเดินมาตั้งไกลว่าจะพากรบฟอร์เฟตั้งไอจีแต่ไม่พบรักที่เราอยู่ในเอามาให้ยกแค่ชายลบสาวดาวลามกบ้านพี่ไม่รวยแต่ไม่รังทดก็เธอมาเลืองมาแล้วไม่มีใครคบคุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบเดินมาตั้งไกลว่าจะพากรบฟอร์เฟตั้งไอจีแต่ไม่พบรักที่เราอยู่ในเอามาให้ยกแค่ชายลบสาวดาวลามกบ้านพี่ไม่รวยแต่ไม่รังทดก็เธอมาเลืองมาแล้วไม่มีใครคบก็ฉันไม่มีสิทธิ์คุยกันบ้านตั้งนานก็เป็นแค่เพื่อนสนิทพอเราจะไม่แค่จะไม่เอามันอีกก็จะเป็นแบบนี้ก็เลยไม่มีใครจีบเธอก็ดูตัวเองดิฉันก็ไม่รู้ว่าใครผิดตอนที่คุยกับเธอผู้หญิงฉันเลิกมันเป็นสิบเธอไม่ใช่นางฟ้าก็เธอยังไม่มีปีกฉันจะไม่ทักไปจีบเธอจะเลิกมากไปดิ ฉันจะไม่ฟังแต่ต่อจากนี้เธอไม่คนแล้วกันทำเพลงเพราะชอบเธอไม่มันจะไม่ดังแต่ที่ใจดีเดทำถ้าเธอไม่ชอบก็ไม่คอยมาฟังอย่าให้เพลงกูเดตังไม่ต้องมาคบถ้าชีวิตเธอจะพังทางเดินข้างหน้ามันก็คงที่จะตันครั้งหนึ่งที่ชอบแต่จากนี้จะไม่จำเราควรแยกคนละทางคุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบเดินมาตั้งไกลว่าจะพาครบฟอร์เฟทั้งไอจีแต่ไม่พบรักที่เราอยู่ในเอามาให้ยกแค่ชายลบสาวดาวลามกบ้านพี่ไม่รวยแต่ไม่รังทดก็เธอมาเลืองมาแล้วไม่มีใครคบคุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบเดินมาตั้งไกลว่าจะพาครบฟอร์เฟทั้งไอจีแต่ไม่พบรักที่เราอยู่ในเอามาให้ยกแค่ชายลบสาวดาวลามกบ้านพี่ไม่รวยแต่ไม่รังทด
เอ้ย เอ้ย
ก็เธอมาเลืองมาแล้วไม่มีใครคบ
เอ้ย คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้จองเราเคยได้รักแต่ไม่ได้ครองเธอคุยกับใครผมไม่ได้มองดีใจแค่ไหนละที่เคยได้คุยเบาเนื้อคนนั้นนะมันขี้ซุยบากับไอ้คนนี้นะพอขี้คุยเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องลุยฮักเธอให้ตายแต่ก็อด มีเสน่ห์คุยกันมาตั้งนานก็เธอนั้นมีเสน่ห์แล้วก็จะไปรู้ว่าเธอเป็นคนเจ้าเล่ห์คนกูเธอมีเป็นร้อยแล้วที่เธอทำให้โคตรเท่เลย อ๋อ กันเนียนแน่ you know me กันเนียนแน่ เอ้ย ไอ้ควาย
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบเดินมาตั้งไกลว่าจะพาครบฟอร์เฟตั้งไอจีแต่ไม่พบรักที่เราอยู่ในเอามาให้ยกแค่ชายลบสาวดาวลามกบ้านพี่ไม่รวยแต่ไม่รังทดก็เธอมาเลืองมาแล้วไม่มีใครคบคุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบเดินมาตั้งไกลว่าจะพาครบฟอร์เฟตั้งไอจีแต่ไม่พบรักที่เราอยู่ในเอามาให้ยกแค่ชายลบสาวดาวลามกบ้านพี่ไม่รวยแต่ไม่รังทดก็เธอมาเลืองมาแล้วไม่มีใครคบ
ไอ้ควาย
เปลี่ยนแอปโดยไม่ต้องหยุดเพลง เริ่มทดลองใช้ YouTube Premium ฟรี และฟังเพลงแบบไม่ถูกขัดจังหวะ
คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออผมไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอเธอน่ารักจนเกินไป ทำให้ใจผมละลายผมก็ยังไม่มีใครจะบอกว่ารักและคุณจะว่าไงโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปแค่อยากให้เธอได้รับรู้เอาไว้ว่ายังมีเธอคนเดียวตลอดไปเธออยู่ในใจยังไม่มีใครโอเคแล้วเธอจะว่าไงเธอเกิดมีผมจะนั่งอยู่ข้างๆสี่ห้องหัวใจผมยกมาให้เธอทำเอาใจผมไม่เหลือเลยห้องว่างจะด่ายังไงไม่แคร์ผมหน้าด้านจะยืนรอเธอทุกวันอยู่หน้าบ้านไม่ว่าจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ใจผมกลับไปชอบคุณแล้วแหละคือแบบว่าชอบเธอจริงๆเลยนะเธอใจที่ผมให้คือของจริงเลยนะไม่ขออะไรมากเป็นแค่เฟซและเบอร์ถ้าไม่สะดวกโอเคครับเป็นนัดเจออยากได้อะไรขอให้เพียงเธอเอ่ยปากไม่ได้อดตายแต่จะพาเธออดอยากไม่ว่าเดือนหรือดาวหรือจันทราสูงแค่ไหนตัวผมจะนำมา อากาศมันก็เริ่มจะหนาวเลยอยากให้เธอเข้ามานอนด้วยผิวเธอมันก็ช่างจะขาวเห็นแล้วจะเป็นบ้าได้โปรดช่วยเธอคือของขวัญที่อิสพัชชาที่เหนือสิ่งใดมันจะเทียบได้วันไหนที่เราไม่ได้เจอคือแบบว่าผมมันจะเป็นไข้เธอคือผู้หญิงคนแรกที่ว่าใช่แล้วก็คิดจะอยู่กับผมได้อยากได้อะไรไม่มีคำว่าไม่ถึงแพงแค่ไหนก็ซื้อให้เธอไม่ต้องกลัวว่าใครจะอิจฉาก็เพราะความสวยของเธอมันล้นหลามถึงผมไม่มีศักดาหรือยศถาแต่จะขอกอดเธอเอาไว้ให้แน่นหนาย่อ
ทนไม่ไหวแล้วเธอทนไม่ไหวแล้วเออเพียงแค่เราได้เจอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้วเออทนไม่ไหวแล้วเธอเพียงแค่เราได้เจอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ เธอ
แบบว่า Dash E to Q เลยทำให้ใจเราปิวปิวอาการของผมมันเริ่มจะโคม่าอยากขอเป็นแฟนแต่ใจยังไม่กล้าคือเหมือนว่าผมกำลังจะเป็นบ้าคิดไว้ในใจหลงเธอแล้วสิท่าบ้านผมไม่มีอย่างเขาละบิ๊กไบค์อยากรู้ว่าเธอจะรักไหม
คงเพราะพรหมลิขิตที่คิดให้เธอเข้ามาแค่เจอกันวันละนิดเธอกายและจิตก็มีชีวาบอกใจตัวเองเอาไว้ว่าที่เธอเหมือนเป็นธรรมดาแต่ตัวของฉันจะไม่ยอมแพ้จะจีบจนเธอเป็นภรรยา แค่บอกว่ารักทักทีได้โปรดนะฝันถึงเธอตอนหลับตาทุกครั้งที่ฉันตื่นนอน